โกโก้หมาน้อยในชุดไดโนเสาร์ครับ วันนี้ผมมาป่วนร้านพ่อร้านที่นอนแพรวพราวนะลูก ง่วงนอนแต่เช้าแต่ลูกมาโกโก้ ร้านที่นอนแพรวพราวจ้าร้านที่นอนแพรวพราว เอาเอาเอาอยู่ใกล้พ่อแต่ลูก เอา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 ทำไมทำไมทำไม มองหน้าหาเรื่องนะครับโกโก้ครับนะเหนียวกันไหมเราเหนียวกันไหมฮะ อะบวกกันไหม โก้ ลุง คือกวนพ่อแต่เช้าอ๋อดอกนะ บักลางง่วงนอนบ่อืม อืมกินหอดหลายแต่ลูก งับงับเอางับเอามืองับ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  อืม มันนี่ก็บ่มีเพื่อนเล่นเนาะมื้อนี้โกโก้ หมาน้อยในชุดไดโนเสาร์ มาหาบ่เร็วโกโก้เร็ว ครับร้านที่นอนครับ ผ่านไปผ่านมาแวะอุดหนุนได้นะครับเด้อร้านที่นอนเปิดนะครับเด้อ ร้านที่นอนแพรวพราว มันเป็นหมาแล้วเป็นอย่างน้อยเนาะ ก็ หลาเอ้ย ก็มาพอเร็ว หมาเบิ่งใครเบิ่งไกลกับมึงเหมือนหมีแพนด้า หมาอย่าง นี่เวลาเบิ่งดอกไม้ของเก่งลูก ดอกคุณนายตื่นสายกำลังบาน กระถางที่ว่าโดนรถชนนะครับสวยสวยสวยกว่านี้หลายครับ ทั้งนั้น นี่ครับ หมาน้อยในชุดไดโนเสาร์กับกระถางบัว กระถางคุณนายตื่นสาย อันนี้กับเพิ่งเอาขึ้นไม้นะครับเอาใส่ไม้ อันนี้งามปานไหนคุณนายตื่นสายก็ได้ อันนี้ก็ร้านซักรีดนะครับเด้อพี่น้อง ผ่านมาซักอบรีดได้เลยครับเด้อพี่เป็นเปิดทุกมือเลยครับ ซักอบรีด มีเบอร์โทรด้วยครับนี่แหละ อยู่ข้างร้านผมนี่แหละครับหน้าร้านก็สวยงาม ดอกกุหลาบยังสวยดอกกุหลาบ ตรงนี้ก็กำลังบานครับนี่ บักหลานอนเฝ้าหน้าร้านจั่งซี้สิมีลูกค้าเข้ามาบ่ล่ะลูก ฮะ มีลูกค้ากล้าเข้ามาบ่น้อ กล้ามาซื้อที่นอนบ่น้อมื้อนี้น้อ ร้านที่นอน ครับ ที่นอนเกรดดีๆครับ มาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ก็เก็บกวาดเรียบร้อยครับ รอแต่ว่าไอ้ช่างเพิ่นมาเฮ็ด ก็ได้หน้าร้าน ครับ ใส่กระสอบไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาไปทิ้ง นี่ก็อากาศเริ่มหนาวแล้วครับ ก็เลยใส่เสื้อให้โกโก้จักหน่อย เมื่อคืนหนาวหนาว โกโก้บ่เป็นตาอยู่ก็เลยใส่เสื้อให้ครับ ครับนี่ครับ ต้นมะม่วงไอ้ต้นนี้ก็ต้นมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ ตอนที่ว่ามีลูกนะโอ้โหดกขนาดนะครับ กินบ่ทันเลยล่ะนี่ ลูกนี่แซ่บขนาดเลยต้นนี้ ครับ ตัวน้อย เพิ่นเล่นจนเมื่อยนี่แหล้ว เพิ่นเพิ่นนี่เพิ่นแล่นเล่นจนว่าเมื่อยแล้วครับนี่ นอนแล้วเขานี่ <laughs> บ่ต้องมารับตาสั่งใส่เลย ลูก ครับฝากพี่น้องว่าเบิ่งคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามกดกระดิ่งให้นะครับเด้อเข้ามาเป็นกำลังใจโกโก้หลายๆนะครับ นั่นแหละครับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ ครับ สวัสดีครับ <laughs> เอ๊ะ เวลาให้หยังลูก หมาน้อยในชุดไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์พันธุ์หยังเอ้ยเนาะพันธุ์โกโก้แต่ลูกฮะ ฮะ ผมพันธุ์โกโก้ครับ <laughs>